พรรคก้าวไกลจัดการประชุมใหญ่เครือข่ายผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศโดยมีนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนายสุเทพอู่อ้นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและนางสาววรรณวิภาไม้สนสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยตัวแทนเครือข่ายแรงงานนำโดยนายสุนทรบุญยอดอดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่นายเสียจำปาทองและนางสาวธนพรวิจันทร์ขึ้นเวทีประกาศนโยบายก้าวไกลเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ใช้แรงงานนายพิธากล่าวว่าปัจจุบันเศรษฐกิจไทยกำลังเจอความท้าทายใน2อุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศคืออุตสาหกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเผชิญการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีดังนั้นคนที่เป็นผู้นำแรงงานต้องมาพูดคุยกันว่าจะรับมือความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรในส่วนพรรคก้าวไกลเราให้ความสำคัญกับพี่น้องแรงงานอย่างมากและได้ออกแบบนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนทำงานทุกคนอย่างยั่งยืนเช่นถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้นทันที450 บาทโดยคำนวณให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อและดัชนีค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นทุกปีตั้งต้นจากปี 2514 ที่ค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นเป็น300 บาทต่อวันพรรคก้าวไกลเสนอว่าค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นทันที450 บาทในปี 2516 ส่วนพรรคการเมืองอื่นก็ได้เสนอตัวเลขและระยะเวลาเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่พรรคการเมืองเห็นตรงกันว่าต้องเพิ่มรายได้ของผู้ใช้แรงงานให้สูงขึ้นให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบันนายพิธากล่าวหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวต่อว่าการแก้ปัญหาของผู้ใช้แรงงานนั้นทำแค่เรื่องค่าแรงอย่างเดียวไม่พอต้องเพิ่มการคุ้มครองสิทธิแรงงานด้วยไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงการทำงานไม่เกิน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์สิทธิวันหยุดสิทธิลาคลอดที่เพิ่มขึ้นสิทธิการรวมตัวกันของแรงงานตามอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศผลกระทบจากโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้เราเห็นความสำคัญของการที่แรงงานทุกคนต้องมีสิทธิประกันสังคมนอกจากนี้รัฐต้องสนับสนุนการพัฒนาทักษะของแรงงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในโลกปัจจุบันเช่นนโยบายคูปองคนวัยทำงานเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่รัฐร่วมจ่าย 80% จากราคาหลักสูตรแต่ไม่เกิน 5,000 บาทต่อคนต่อปีนายพิธากล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังมีปัญหาของคนทำงานในวงการอื่นๆเช่นคนทำงานในกองถ่ายที่ต้องทำงานหนักมากกว่าวันละ 16 ชั่วโมงต่อวันแพทย์และพยาบาลที่ส่วนใหญ่ทำงานไม่ต่ำกว่า 90 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในขณะที่มาตรฐานแรงงานอยู่ที่ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งแรงงานเย็บผ้าที่รับงานไปทำที่บ้านมีรายได้ต่ำเพราะถูกกดค่าแรงไม่มีสวัสดิการและหลักประกันใดๆพรรคก้าวไกลยืนยันจะต่อสู้เพื่อสิทธิแรงงานดูแลคนทำงานทุกคนในประเทศนี้เพราะเชื่อว่าพวกเราทุกคนคือคน 99% ที่เป็นผู้ใช้แรงงานที่สร้างสรรค์สังคม